บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กู้ภัยข้อควิงกิ้งตกใจและหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีใบหน้าของเธอก็จมลงเจียงเฉินเจ้าจงใจใช้ข้าเพื่อความบันเทิงเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครแข็งแกร่งที่สุดในโลกข้ามีหนทางจริงๆเอาล่ะ อย่าใช้ข้าเพื่อความบันเทิงเจ้าเป็นของของผู้เฒ่าเสี่ยวลูกศิษย์ฉันเคารพคุณในฐานะแขกคุณกำลังยุ่งอย่าโทษฉันที่หยาบคายชิงชิงไม่เชื่อคำพูดของเจียงเชนเลย ด้วยพลังปีศาจที่แม้แต่พ่อของเขาก็ยังทำไม่ได้เด็กคนนี้เจียงเชนสามารถทำอะไรได้บ้างในเวลากลางคืนอย่ารีบเร่งนี่คือธงเชียนพีคและมียามากมายหากคุณถูกมองว่าเป็นนักฆ่า อย่าโทษฉันที่ไม่เตือนคุณควิงอิงพูดอะไรบางอย่างแล้วหันหลังกลับและจากไปฉันทำได้จริงๆเจียงเฉินนอดไม่ได้ที่จะยื่นมือออกไปดึงชิงชิงอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทักทายเขาคือฝ่ามือที่แหลมคม เจียงเฉินหลบทันปรากฏตัวในระยะไกลและพูดด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย คุณไม่เชื่อฉันจริงๆหรือชิงชิงพูดอย่างเย็นชาเจียงเฉินไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อคุณแต่คุณรู้อะไรไหมพลังอสูรคืออะไรรู้ไหมว่าพ่อของฉันเป็นใครคุณรู้ความแข็งแกร่งของพ่อฉันไหม แม้แต่พ่อของฉันและผู้เฒ่าอีกหลายคนก็ทำอะไรไม่ได้แต่คุณบอกว่าคุณทำได้ปฏิบัติกับฉันเหมือนเด็กสามขวบควิงกิ้งไม่เชื่อเจียงเชนช่วยไม่ได้ในขณะนี้ลานบ้านที่จักรพรรดิเอ็กวนเชียนเศษ เอ็กวนเชียนผู้นำนิกายเอ็กวนเชียนเซ็กอาศัยอยู่เขาได้รับแจ้งว่าการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้ถูกยกเลิกเขานั่งอยู่ในสนามด้วยสีหน้าครุ่นคิดน่าจะเป็นกูแฟนหรือเปล่าเขาพึมพำอย่างสงสัยในใจ หลายปีผ่านไปเขาน่าจะเกือบถูกพลังปีศาจทรมานหากไม่ได้ผลจริงๆนี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำลายตระกูลโบราณถ้าไม่มีกูแฟนผู้อาวุโสของตระกูลโบราณกูเทียนไม่พออในขณะนี้ เขากำลังวางแผนที่จะทำลายคนโบราณเขาจากไปอย่างเงียบๆเดินออกจากแนวป้องกันภูเขาโบราณและปล่อยสัญญาณบางอย่างอย่างเงียบๆหลังจากทำทั้งหมดนี้แล้วเขาก็จากไปอย่างเงียบๆผู้คนในตระกูลโบราณไม่รู้ว่าคราวนี้ปรมาจารย์เอ็กวนเทียนเชงหวงนำสาวกของเขามาด้วยจุดประสงค์มันไม่ง่ายเหมือนการนำลูกศิษย์มาแข่งขันกันเพื่อรับคุณสมบัติในการเผาหอคอย แต่เพื่อทดสอบก้นของตระกูลโบราณที่อยากจะใช้โอกาสนี้กำจัดพวกมันให้หมดตระกูลโบราณถูกทำลายและที่เหลือก็คือลานสวรรค์ในขณะนี้เจียงเชนยังคงติดต่อกับควิงอิงอย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ชิงชิงก็ไม่เชื่อคุณชิงชิงทำไมคุณไม่เชื่อฉันคุณไม่สามารถทำอะไรได้ทำไมคุณไม่ให้ฉันลองทำดูถ้ามันได้ผลจริงๆล่ะชิงชิงได้ยินสิ่งนี้ชิงชิงก็ตกอยู่ในห้วงความคิด หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอมองไปที่เจียงเชนและพูดว่าเอาล่ะฉันเชื่อว่าคุณในตอนนี้ฉันจะพาคุณไปพบพ่อของคุณจริงๆแล้วเธอไม่เชื่อเจียงเชนเลยตอนนี้เธอไม่มีทางเลือกแล้ว และเธอก็ลองมันด้วยความคิดที่จะเป็นหมอม้าที่มีชีวิตภายใต้การนำของควิงกิ้งเจียงเชนขึ้นไปที่ธงเชียนพีคไปที่แบ็กเมลเทนและมาที่สถานที่พักผ่อนของกูแฟนทำไมคุณถึงกลับมา เสียงที่อ่อนแอของกูแฟนมาทันทีที่เขามาถึงและทันทีที่เจียงเฉินเห็นชายคนหนึ่งนั่งไขว่ห้างอยู่ในถ้ำและเห็นว่าเขาถูกล้อมรอบด้วยพลังปีศาจเขาอดไม่ได้ที่จะตกใจช่างเป็นพลังงานปีศาจที่แย่มาก ในขณะนี้เซลล์ในร่างกายของเขาทำงานอย่างช่วยไม่ได้และเลือดในร่างกายของเขาก็กลิ้งไปมาดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างกระตุ้นชิงชิงคุณออกไปก่อนเจียงเฉินสูดหายใจเข้าลึกๆและมองไปที่ชิงชิง ชิงชิงนี่คือกูแฟนก็เห็นเจียงเชนและอดไม่ได้ที่จะถามออกไปก่อนเจียงเฉินสั่งอีกครั้งชิงชิงกล่าวว่าท่านพ่อนี่คือลูกศิษย์ของผู้อาวุโสเซียวแห่งศาลสวรรค์ เขาบอกว่าเขามีวิธีที่จะช่วยท่านได้ดังนั้นข้าจึงพาเขามาลองดูเมื่อได้ยินเช่นนี้กูแฟนก็แสดงอาการหมดหนทางบนใบหน้าของเขา เขารู้อารมณ์ของควิงกิ้งในขณะนี้เขาไม่อยากทำให้ชิงชิงผิดหวังและพูดว่าชิงชิงคุณออกไปก่อนฉันจะบอกเขาสักสองสามคำใช่ชิงชิงพยักหน้าแล้วหันหลังเดินจากไปหลังจากที่เธอจากไป ดวงตาของกูแฟนมองไปที่เจียงเชนยิ้มจางๆและถามว่าหนุ่มน้อยคุณถูกส่งมาจากเอ็กวนเชียนเซ็กใช่ไหมเอ็กวนเชียนเซต Emperor of เอ็กวนเชียนเซ็กมาที่ตระกูลของฉันในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ง่ายสำหรับ ศิษย์ที่จะชนะตำแหน่งใน Burning Tower เขาแค่ต้องการดูว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมในความเห็นของกูแฟนเจียงเชนเป็นคนจากเอ็กวนเชียนเซ็กถูกส่งมาจากจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ซวนเทียนเจียงเชน ผมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่าช่างยุ่งเหยิงจริงๆฉันเป็นศิษย์ของ Heavenly Court เจ้านายของฉันคือเซี่ยวยูเอซานและฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเอ็กวนเชียนเซ็กเอาละคุณสามารถกลับไปบอกได้ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เอ็กวนเชียนฉันยังไม่ได้ให้ตายเถอะถ้าคุณอยากจะจัดการกับกลุ่มโบราณของฉันคุณต้องชั่งน้ำหนักมันเจียงเฉินไม่จากไปเขาเดินไปหากูแฟนกูแฟนกำลังคิดที่จะพยายามสลัดเจียง เชนออกไปแต่เขาคิดอะไรบางอย่างและดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นทันใดคุณคุณปราณปีศาจไม่มีผลกับคุณปราณปีศาจในร่างกายของเขาแข็งแกร่งมากและไม่มีใครสามารถเข้าใกล้เขาได้แต่ตอนนี้ เด็กชายที่มีกลิ่นเหม็นสามารถเข้าใกล้เขาได้เขาจะไม่ตกใจได้อย่างไรเจียงเชนนั่งลงข้างกูแฟนเมื่อมองไปที่กูแฟนเขายิ้มเบาๆและพูดว่าฉันบอกว่าฉันช่วยคุณได้คุณคิดว่าฉันล้อเล่นไหม ตอนนี้เรามาคุยกันว่าคุณได้รับบาดเจ็บอย่างไรและคุณติดเชื้อพลังงานปีศาจได้อย่างไร กูแฟนกล่าวด้วยใบหน้าเขามองไปที่เจียงเชนด้วยความตกใจสักพักก็สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า เรื่องมันยาวเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน บางทีเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วพวกปีศาจเข้ามาหาฉันและต่อสู้กับฉัน ฉันเขาได้รับบาดเจ็บจากการเผชิญหน้าครั้งนั้น และเขาติดเชื้อพลังอสูรด้วย และเขาได้หลบหนีมาหลายปีแล้ว กูฟานกล่าวสั้นๆทันทีที่เขามองไปที่เจียงเชนและถามว่าคุณเป็นใครคุณจะไม่กลัวพลังงานปีศาจได้อย่างไร เผชิญหน้ากับหัวหน้ากลุ่มโบราณซึ่งอาจเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งในดินแดนสามพันปิดผนึกเจียงเชนไม่ได้ปกปิดแล้วพูดว่าที่จริงฉันไม่ได้มาจากโลกดึกดำบรรพ์ฉันมาจากโลกบนโลกตอนที่ฉันยังอ่อนแอ ฉันตายไปครั้งหนึ่งแต่ถูกคนที่แข็งแกร่งซ่อนตัวอยู่บนโลกช่วยไว้ และนั่นโรงไฟฟ้าใช้สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของเผ่าพันธุ์ปีศาจเพื่อช่วยฉันในการปรับรูปร่างของฉัน ฉันเป็นร่างปีศาจ ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วฉันไม่กลัวพลังงานปีศาจเจียงเฉินมีบ้านนางฟ้าสุสุและสุสุในอิมมอร์ทัลแมนชั่นจะไม่ช่วยเขาฆ่าศัตรูโดยตรงแต่ไม่มีปัญหาในการช่วยให้เขาหลบหนีและเขาก็ไม่กลัวกูแฟน หากกูแฟนกำหนดเป้าหมายเขาเขาจะหนีไปฟู่หลังจากได้ยินสิ่งนี้กูแฟนก็สูดหายใจเข้าลึกๆฉันไม่นึกเลยว่าคุณจะต้องเผชิญกับการเผชิญหน้ามากมายตั้งแต่อายุยังน้อยขนาดนี้ เจียงเฉินกล่าวผู้อาวุโสกูหลังจากที่ฉันรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ของคุณฉันลังเลอยู่นานก่อนที่ฉันวางแผนจะช่วยเหลือคุณเพราะผู้คนในดินแดนปิดผนึกไม่สนใจคุณมนุษย์บนโลกไม่ชอบฉันและฉันไม่ชอบปีศาจ ถ้าร่างปีศาจของฉันรั่วไหลออกมาฉันจะเดือดร้อนมากบอกเลยฉันเชื่อในตัวคุณฉันหวังว่าคุณจะสามารถช่วยฉันเก็บความลับได้ถ้าคุณเห็นด้วยฉันจะช่วยคุณขับพลังปีศาจในร่างกายเมื่อได้ยินสิ่งนี้กูแฟน พยักหน้าและพูดว่าฉันสัญญากับคุณขอบคุณสำหรับการเชื่อในรุ่นพี่ในขณะนี้เขากระตุ้นจิตใจของเขาและดูดพลังปีศาจในร่างกายของกูแฟนอย่างแรงร่างกายของเขาถูกล้อมรอบด้วยพลังงานปีศาจ ในทันทีแต่แทนที่จะทำร้ายเขาพลังงานปีศาจนี้หล่อเลี้ยงร่างกายเนื้อของเขา บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ความตายที่ถูกระงับข้อพลังงานปีศาจในร่างกายของกูแฟนนั้นแข็งแกร่งและน่ากลัวเกินไปเจียงเฉินเพิ่งเริ่มดูดซับมันและพลังงานปีศาจที่น่าเกรงขามมาจากฝ่ามือของเขาและเติมเต็มร่างกายของเขาในขณะนี้ ร่างกายของเขาดูเหมือนจะหิวโหยเป็นเวลานานดูดซับพลังงานเวทมนต์นี้อย่างบ้าคลั่งและในช่วงเวลาสั้นๆความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาเพิ่มขึ้นภายในเวลาไม่ถึงนาที ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาถึงระดับที่เทียบได้กับขั้นที่หกของการชำระให้บริสุทธิ์ใช่ถูกต้องความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาพังทลายอีกครั้งแข็งแกร่งมากเจียงเฉินนอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาอย่างไรก็ตาม มันใช้เวลาไม่นานสำหรับความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาที่จะไปถึงความอิ่มตัวและเขาไม่สามารถดูดซับพลังงานปีศาจในร่างกายของกูแฟนได้อีกต่อไปในเวลานี้ ดอกบัววิเศษในร่างกายของเขาก็ดูดซับพลังงานเวทมนต์เช่นกัน ในไม่ช้าเคียววิเศษก็พัฒนาขึ้น กลายเป็นสิ่งแปลกประหลาดและชั่วร้ายมากขึ้น ในเวลานี้พลังของดอกบัววิเศษก็มาถึงความอิ่มตัวแล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตามเจียงเชนไม่ได้หยุดเขายังคงดูดซับพลังงานปีศาจในร่างกายของกูแฟนพลังปีศาจอันยิ่งใหญ่เข้าสู่ร่างกายรวมตัวกันอย่างบ้าคลั่งและในที่สุดก็สร้างออร่าเหมือนเมฆในจุดตันเถียนของเขา แบ่งปันเวทมนต์สิ่งนี้ทำให้เขางงในขณะนี้เสียงของสุสุมาจากคฤหาสน์อมตะเสียงนี้มีเพียงเจียงเฉินเท่านั้นที่ได้ยินบุคคลภายนอกไม่ได้ยินเลยเจียงเฉินเพราะร่างกายปีศาจของคุณ ร่างกายของคุณมีเพียงพลังงานปีศาจพลังงานปีศาจนี้แข็งแกร่งเกินไปและจะรวบรวมในร่างกายของคุณโดยอัตโนมัติแม้ว่าคุณจะไม่สามารถควบคุมมันได้ในตอนนี้แต่นี่เป็นพรที่ดีสำหรับคุณในอนาคต คุณสามารถดูดซับพลังงานปีศาจนี้ได้อย่างช้าๆ ในช่วงเวลาวิกฤตคุณสามารถบังคับกลุ่มพลังปีศาจนี้ให้ฆ่าศัตรูได้ ถึงแม้ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงจะถูกโจมตี ฉันเกรงว่าพวกเขาจะตาย หลังจากได้ยินคำอธิบายของซูซูเจียงเฉินก็เข้าใจทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเขา เจียงเฉินดูดซับพลังงานปีศาจในร่างกายของกูแฟนอย่างเมามันและฉากนี้กินเวลาประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงต่อมา พลังงานปีศาจทั้งหมดในร่างกายของกูแฟนถูกดูดซับโดยเจียงเชนและพลังงานปีศาจนี้รวมตัวกันในแดนเชียนของเจียงเชนก่อตัวเป็นเมฆในอากาศท่ามกลางฝนและหมอก ในขณะนี้พลังเวทมนต์ในร่างกายของกูแฟน ได้หายไปผิวซีดของเขาค่อยๆกลับเป็นสีดอกกุหลาบเขายืนขึ้นจากพื้นโบกกล้ามเนื้อและกระดูกของเขาและมีใบหน้าที่มีความสุขเขาถูกพลังอสูรทรมานมาหลายปีแล้วตั้งแต่เขาได้รับพลังอสูรเขาเดาว่าคงตาย เขาไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งพลังอสูรในร่างกายของเขาจะหายไป ความรู้สึกที่ไม่ถูกทรมานด้วยพลังอสูรนี้ดีจริงๆ เขามองไปที่เจียงเฉินที่กำลังนั่งไขว่ห้างอยู่บนพื้นด้วยความรู้สึกขอบคุณบนใบหน้าของเขาและกล่าวว่า น้องชายคนเล็กฉันขอบคุณจริงๆในครั้งนี้ถ้าไม่ใช่เพราะคุณฉันจะต้องถึงวาระเจียงเฉินลุกขึ้นจากพื้นและยิ้มเขาหัวเราะเขาพูดว่ามันเป็นแค่ความพยายามเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ร่างกายของน้องชายคนเล็กช่างมหัศจรรย์จริงๆดูดซับพลังปีศาจมากมายจริงๆแล้วเป็นปัญหาเล็กน้อยไม่ฉันไม่รู้จริงๆว่าการเปลี่ยนแปลงร่างกายของคุณคืออะไรกู่ฟานมองเจียงเฉินด้วยความชื่นชม เขาไม่เคยคิดเลยว่าคนที่ช่วยเขาไว้คือพระที่มีฐานการฝึกฝนต่ำเจียงเฉินก็ยิ้มเช่นกันร่างของเขาถูกแปลงร่างด้วยดอกบัววิเศษส่วนดอกบัววิเศษนั้นเขาก็แค่ประมาณนั้น ฉันเข้าใจว่านี่เป็นสิ่งที่สูงสุดของเผ่าพันธุ์ปีศาจส่วนที่มาเขาบอกไม่ได้กูแฟนสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า ตอนนี้พลังปีศาจในร่างกายของฉันหายไปแล้วแต่ความแข็งแกร่งของข้ายังไม่ฟื้นสิ่งเหล่านี้ข้าได้ระงับพลังปีศาจมาหลายปีแล้วและข้าได้หมดพลังที่แท้จริงของข้าแล้วต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะฟื้นตัวและคราวนี้ เอ็กวนเทียนเซ็กไม่ใช่คนดีเมื่อได้ยินเรื่องนี้เจียงเชนถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอ็กวนเทียนซอง กูแฟนกล่าวว่าฉันสงสัยว่าเอ็กวนเชียนเซ็กกำลังสมรู้ร่วมคิดกับปีศาจเพราะตั้งแต่ฉันได้รับบาดเจ็บโรงไฟฟ้าของเอ็กวนเชียนเซ็กได้แอบเข้าไปในกลุ่มของฉันมากกว่าหนึ่งครั้งและฉันก็เมินเฉยต่อเรื่องนี้ได้ยินคำพูดของเอ็กวน เทียนซองแล้วเจียงเชนรู้สึกไม่สบายใจเป็นเพราะจงยุนผู้อาวุโสของเอ็กวนเทียนซองที่เขาหนีเข้าไปในพรามอเดียลเรียวเอชเอ็มกูแฟนพ่นลมอย่างเย็นชา ฉันต้องการดูว่าเอ็กวนเชียนเซ็กต้องการทำอะไรทันทีที่เขามองไปที่เจียงเชนและกำหมัดของเขาน้องชายคนเล็กขอบคุณสำหรับเวลานี้อย่าบอกฉันเกี่ยวกับการฟื้นตัวของฉันไม่ใช่แม้แต่เจ้านายของคุณใช่ เจียงเชนพยักหน้าเขาไม่รู้ว่ากูแฟนต้องการทำอะไรแต่เขาสามารถเดาได้ว่ากูแฟนควรพยายามสร้างความสับสนเอ็กวนเทียนซองและปล่อยให้เอ็กวนเทียนซอง ทำหน้าที่เพื่อที่เขาจะได้จับพวกเขาทั้งหมดในคราวเดียวกล่าวว่า กูแฟนนั่งไขว่ห้างบนพื้นเขาหลับตาลุงกู เจียงเฉินเรียกออกมาอย่างไม่แน่นอนกูแฟนเปิดตาของเขามองที่เจียงเชนและกล่าวว่าจากนี้ไปฉันจะปิดกั้นพลังในสายตาของทุกคนฉันเป็นคนตายและข่าวการตายของฉัน ในไม่ช้ามันจะแพร่กระจายไปยังกลุ่มโบราณและแม้กระทั่งแพร่กระจายไปทั่วโลกในโลกนี้มีเพียงคุณเท่านั้นที่รู้ว่าฉันถูกระงับแอนิเมชันฉันหวังว่าคุณจะเก็บเป็นความลับใช่ เจียงเชนพยักหน้าอย่างหวงแหนและกล่าวว่าฉันจะไม่บอกใครในขณะนี้นอกถ้ำหินชิงชิงรออยู่ที่นี่แล้วการรอนี้นานกว่าสองชั่วโมงแต่เจียงเฉินยังไม่ออกมาเธอเป็นเหมือนนมดอบอนหม้อ เดินไปมาอย่างกระวนกระวายใจเมื่อเธอต้องการเมื่อเขาเข้ามาเจียงเชนก็เดินออกไปเป็นอย่างไรบ้าง ทันทีที่ควิงกิ้งเห็นเจียงเชนเธอรีบวิ่งเข้าไปจับเขาแล้วถามว่าพ่อของฉันเป็นอย่างไรเจียงเฉินมองไปที่ควิงกิ้งและปลอบโยนขอแสดงความเสียใจอะไร ชิงชิงตะลึงไปครู่หนึ่งหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเธอก็รีบเข้าไปในถ้ำเมื่อเห็นกูแฟนนั่งไขว่ห้างอยู่บนพื้นโดยไม่มีลมหายใจเธอจึงรีบเข้าไปเขย่ากูแฟนท่านพ่อทันทีที่เธอสั่นกูแฟนก็ล้มลงกับพื้น อาควิงกิ้งร้องไห้ออกมาเสียงร้องนั้นดึงดูดความสนใจของสาวกนอกภูเขาและในไม่ช้าหลายคนก็รีบวิ่งไปเห็นกูแฟนล้มลงกับพื้นยามเหล่านี้คุกเข่าลงกับพื้นเหนือกว่าปรมาจารย์ผู้คนมาทีละคน แม้แต่ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลโบราณกูเทียนก็มาถึงเมื่อเห็นกูแฟนล้มลงกับพื้นกูแฟนก็มีสีหน้าที่ทำอะไรไม่ถูกและถอนหายใจฉันจะไปงานศพของปรมาจารย์ และวางแผนหลังจากสังฆราชองค์ใหม่เข้ารับตำแหน่งกู่ฟานออกคำสั่งกลางคืน ผ่านไปอย่างเงียบๆวันนี้ผ้าขาวถูกแขวนไว้ที่ห้องโถงใหญ่ของธงเชียนพีคและคนโบราณทั้งหมดสวมผ้าลินินและความกตัญญูกตเวทีในห้องโถงของสมัยก่อนยังมีโลงศพและในโลงศพมีชายคนหนึ่งอยู่ชายผู้นี้ซีดและไร้เลือด และสิ้นลมหายใจไปนานแล้วเมื่อเรียกหาผู้เฒ่าแห่งตระกูลโบราณของฉันกลับมาทางทิศตะวันตกและฉันขอเชิญเพื่อนๆจากทั่วทุกมุมโลกมารวมกันในตระกูลโบราณและจัดพิธีรำลึกถึงผู้เฒ่าตระกูลของฉันกูเทียนยืนอยู่บน ห้องโถงและออกคำสั่งก่อนการสังเกตการมีคนจำนวนมากคุกเข่าโดยมีชิงชิงสวมชุดกตัญญูอยู่ด้านหน้าในเวลานี้หลายคนเดินเข้าไปในห้องโถงคนเหล่านี้คือเซี่ยวยูเอซานและเจียงเชน เอ็กวนเชียนเศษเอ็มเพอเรอร์และชงเฮาเอ็กซี่หวงดิเชียนและลูกศิษย์ของพวกเขาทันทีที่จักรพรรดิเอ็กวนเชียนเศษเดินเข้าไปในห้องโถงเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นใครที่กลับมาทางทิศตะวันตกจักรพรรดิเอ็กวนเชียนเศษเดาแล้วว่าผู้เฒ่าโบราณเสียชีวิตแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันกูเทียนในห้องโถงพูดด้วยใบหน้าขอโทษ Sect Master เอ็กวนเทียนฉันขอโทษจริงๆผู้เฒ่าของตระกูลของเรากลับมาทางทิศตะวันตกและการเปิดหอคอยการเผาไหม้จะล่าช้า ทุกอย่างจะถูกจัดการหลังจากงานศพของปรมาจารย์วางแผนขอแสดงความเสียใจจักรพรรดิเอ็กวนเชียนเศษมาถึงโลงศพและโค้งคำนับอย่างอ่อนโยนพระสังฆราชจะกลับไปทางทิศตะวันตกและหอเผาไหม้จะล่าช้าในการเปิด ทุกอย่างจะถูกจัดหลังจากงานศพของปรมาจารย์หลังจากที่ผู้เฒ่าคนใหม่เข้ารับตำแหน่งเขาจะวางแผนขอแสดงความเสียใจจักรพรรดิเอ็กวนเชียนมาถึงโลงศพและโค้งคำนับอย่างนุ่มนวลพระสังฆราชจะกลับไปทางทิศตะวันตก และหอเผาไหม้จะล่าช้าในการเปิดทุกอย่างจะถูกจัดหลังจากงานศพของปรมาจารย์หลังจากที่ผู้เฒ่าคนใหม่เข้ารับตำแหน่งเขาจะวางแผนขอแสดงความเสียใจจักรพรรดิเอ็กวนเชียนมาถึงโลงศพและโค้งคำนับอย่างนุ่มนวล